ที่นี่คือชิลฮิลคาเฟ่นะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราทัศนาจรมาเที่ยวท่องเที่ยว ที่นี่คือเมืองกาญอำเภอศรีสวัสดิ์ค่ะ เราเคยมาแวะแล้วหนึ่งครั้ง กาแฟเขาอร่อยมากค่ะ สถานที่โอโถงกว้างขวาง อยู่ในท่ามกลางภูเขาลำเนาไพร นี่เรากำลังถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ นี่คือคาเฟ่นะคะ บรรยากาศดีมาก มีทั้งชั้นข้างบนและชั้นข้างล่าง กาแฟอร่อยมากด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบน ลมพัดชิวสบาย ร้านกาแฟโอโถง วันธรรมดาจะคนน้อยนะคะ บรรยากาศอยู่ในแอ่งกระทะในขุนเขาล้อมรอบ สวยงาม สวยงาม ลมพัดเฉื่อยฉิว โอ้ย เย็นสบาย
เย็นเนาะ
มีความสุข
ใช่